สำหรับใครที่ตาม Star VIP กาชาดประตูชัยนะครับ ก็มาดูกันได้นะ มาดูของเมื่อคืนก่อนเป็นไง คืน Star VIP นะครับ Star VIP Star VIP 71853 นะครับ เข้าเด่น1นะครับ71มีแต่18กาชาดนะครับ94873หลุดนะครับกาชาด95 96ออก94รอบดึกไม่ดีนะครับ ส่วนตอนเช้ากาแฟยามเช้าจะหวานมันหรือเปล่านะครับประตูชัย96511โอ้โหเน้น6ออกอะไรครับ6996นี่ไงชุดเน้นเลยนะครับ511โอ้ยผมจับ569 5ก็มานะ5หลักร้อยนะครับ ก็มาที่96ครับ เจาะมานะครับเน้น6ตามเป้าครับ สันติภาพ67244นะครับเข้าเด่น6 6960มา67นะครับ เด่นมาหมดเลยนะ ประชาชน95427โอ้ย หวานเจี๊ยบ95ตรงๆนะครับ นี่427นะครับเจาะเข้า2กระดานนะครับก็คือประตูชัยประชาชนยามเช้านี่หวานกาแฟหวานมันดีมากเลยนะครับเด่นเข้าสันติภาพสตาร์วีก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ <laughs> โอเค ทีนี้มาดูของคืนนี้กันนะครับสำหรับวันที่5แล้วก็ ต่อเนื่องไปวันที่6ประตูชัยสันติภาพประชาชนนะเดี๋ยวผมจะทำ ว่าจะเจาะเอ็กตร้าด้วยมึงเอ็กตร้าลงด้วยนะคือบางทีมันไม่ทัน อาจจะเอาใบใหญ่ขึ้นกว่านี้ <laughs> เจาะเอ็กตร้าไปพอบางทีคนไม่ทันเอ็กตร้านะ เอ็กตร้ายามเช้า มาดูสตาร์ VIP นะครับ สตาร์ VIP นะครับวันนี้เขาเด่นไปที่ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ครับ23นะครับ26 27 28 36 37 38นะครับ3ตัว 6 2 8 6 3 8ก็แล้วกันนะ เจาะให้2ชุดสตาร์วีชอบอ่ะ 28 <laughs> กับ 38 นะครับ เน้น2ลอง3ก็แล้วกัน 28 38 นะครับ ไม่งั้นก็ น่าจะเป็น 27 26 ครับ ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดเขาจะเด่นไปที่ 1 2 นะครับ ตัวเจาะนะ 1 2 1 3 1 4 2 2 2 3 2 4 ตัวเจาะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ เด่นที่ อะไรดี 4 2 3 นะครับ เน้นที่2นะครับ 2 3 กับ 2 3 2 4 แล้ว ก็ 1 2 นะ 1 2 มันชนกันเยอะจริงๆนะ จะมาต่ำแบบนี้เพราะมันจะส่งไว้ที่ตอนเช้าด้วยมี1มี2อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ <laughs> มาดูประตูชัยนะครับ ประตูชัยนะวันนี้ผมให้เด่นพรุ่งนี้เช้านะครับ กาแฟยามเช้า จะหวานมันดีไหมนะครับ ประตูชัยเด่นที่ ตัวเลขคล้ายกันนะ มีสิทธิ์ไม่สิทธิ์นะครับ อาจจะไม่มี2 3นะครับ มีสิทธิ์อยู่2 3นะ26 27 28 36 37 38 แล้วก็23ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เจาะ23รอบนั้นมาที่6 2 3นะครับ3ตัวนะ362กับ826เน้น2 26 28นะครับ36ประมาณนี้ครับ เน้น2 2 2 3ด้วยนะ <laughs> เกิดมา2 3สันติภาพล่ะ สันติภาพเขาจะเด่นไปที่89นะครับ ตัวเจาะ81 82 83 91 92 93 3ตัวนะครับ982นี่มี82อีกแล้ว เน้น8นะครับ82 83 93 92ครับ ประชาชนเขาจะเด่นไปที่78นะครับ 70 71 72 80 81 82นะครับ 3ตัวนะครับ728ไม่ทำไม28ตัวเดียวกันหมดเลย <laughs> เน้น8แล้วกัน82 72นะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเป็น ลงมาที่1บ้างอ่ะเนี่ยมันมี1อ่ะ81 80ก็แล้วกันประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ตามแนวทางทั้ง5กระดานนี้นะครับก็ขอให้มาทั้งหมดนะครับโชคดีครับ